เห็นว่าทหารเสือพรานตอนอยู่ในลาวเนี่ยถ้าใช้ M16 หรือปืนเล็กยิงเนี่ยเขาจะสวนด้วย RPG เลยใช่ไหม
สวนสิมันเห็นแสง มันจะสวน RPG ได้ผลเลย ปง และอีบางคนเนี่ยผมอยู่สมมติว่าไอ้นี่อยู่อาวุธหนัก พอยิงไปมันรู้เนี่ย ปั๊บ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 มันสวนตุ้มมาอาวุธหนักโดนด้วยเลย แล้วคนยิงก็หงายท้อง หัวปีมันแรงมาก
นี่ทอมสันครับ
นี่แหละแบบนี้ไอ้แม็กไอ้ใช้ลูก11น่ะ เนี่ยเมื่อก่อนไปฝึกประจินเขาให้ใช้เงี้ยเนี่ย หาถือกันโก้ให้หายแรง โก้
ใช้ลูก11
ลูก11เวลาจะแหกเขาบอกตอนนี้แหกค่ายแล้วใส่เลยตัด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 แล้วก็แบกกลับ เก็บเต็นท์แน่ฝึกประจินจะรวยมิดบอกโธ่
ตอนโจไปฝึกที่ปาจีนนั่น
<laughs> ถือ ประจินเขาไม่ป้อง จรวยมิดฟังก่อนนะ
เป็น
จรวยมิดนิจันมาประกายคารวะ3กองพัน1 2 3